สวัสดีครับ ผมช่องน้องภักดี channel ครับ วันนี้มาชมบรรยากาศยามเย็นครับ ขี่รถชมบรรยากาศยามเย็น กับน้องภักดี channel นี่ <laughs>
เสียงดัง
วันกำลังตกดินครับ
อะไรของพ่อเนี่ย <laughs> นี่เลยท้องฟ้าสีแดง
ฟ้าแดงสดใส ตะวันกำลังตกดินครับ
อะไร
แม่ตรงนี้มีคนอยู่ไหมอ่ะ แม่ตรงนี้มีคนอยู่ไหมอ่ะ
พี่เล่นกับนาซาตรงนี้เหรอ
อาซากลับแล้ว
กลับกันหมดเลยเหรอ
บรรยากาศที่ทำงานครับ ครับบ้านพัก ถึงที่พักแล้ว ชื่อถึงเรียบร้อย
อยากไปขี่มอเตอร์ไซค์ลูกอ่ะ
ถึงแล้วลงได้แล้วครับลูก
แม่อยากขี่มอเตอร์ไซค์ของลูกได้ไหม
แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องภักดี channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
แม่อยากขี่มอเตอร์ไซค์ของลูกอ่ะ
เอาเต้าหู้มาด้วยอ่ะ